ฝันดีตั้งแต่ ก่อนที่จะมาปล่อยหัวเลข ที่ยังเหมือนเดิม ที่อาจารย์มั่นใจ ก็คือ สี่ก็ได้เข้ามาสามงวดติดอันนี้เป็นงวดที่สี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้เราก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายนะคะของอาจารย์แซมนะตอนนี้แอดมินก็มาอยู่ที่บ้านอาจารย์แซมแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวนะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันเนาะว่าโค้งสุดท้ายนี้นะคะอาจารย์แซมจะปล่อยตัวไหนนะคะ เด็ดๆเม็ดเดียวค่ะรอติดตามรับชมไปพร้อมกันนะคะทุกท่านนี้นะคะอาจารย์แซมก็ทำพิธีอยู่ด้านในนะคะ จะเตรียมปล่อยตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
ทะเบียนรถคันนั้น
อยู่ด้านในนะคะ ตอนนี้กำลังทำพิธีเนาะ อาจารย์แซมเม็ดเดียวนะคะสองงวดติดนะคะ งวดแรกหกสองเม็ดเดียวนะคะ งวดที่สองห้าเก้าเม็ดเดียวรอลุ้นงวดที่สามนะคะ จะเข้าต่ออีกไหมนะคะ ทุกท่านเนาะ
ตัวนี้สี่ศูนย์ห้าผมขอคนละ
ใกล้เวลาแล้วนะคะ
รอ
ระทึกใจครับ
ผมให้ F
พร้อมแล้ว
แล้วพร้อมครับผมพร้อมครับ
ข้างในพร้อมหรือยัง
พร้อมครับผม
รอลุ้นนะคะ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับผม
แล้ว
แล้ว
ลำดับต่อไปเราจะได้พบกับ กุมารทองสวย
มาแล้วครับโอ้พร้อมแล้ว
เดี๋ยว สี่ศูนย์ห้าจริงๆด้วยครับ สี่ศูนย์ห้าจริงๆด้วย
สี่ศูนย์ห้าครับ
อาจารย์หันหน้ามาทางนี้หน่อยหันหน้ามาทางนี้ เออ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
มาทางนี้หน่อย เอฟ ซี น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สี่เจ็ดนะครับ
ค่อยๆค่อยเด้อหัน ค่อยๆ
ค่อย
สี่ศูนย์ห้าจริงๆครับผม
จะมาอีกไหม
สาธุสาธุ
จัดป้อมจัดป้อมหันจัดป้อมหัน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 
สี่ศูนย์ห้า
หันเลยหันเลยเร็ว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 โอ้ยโอ้ย
สี่ศูนย์ห้า
นี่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 สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้าสี่หกสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ทำมือด้วยทำมือก่อนทำมือก่อน ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มด้วย
ด้วยครับตัวไหนยิ้มตัวนั้น
กุมารเข้าเลยตอนนี้กุมารเข้าแล้วครับ
อ้าว
นี่ค่ะเม็ดเดียวอาจารย์แซมนะเขียนนะคะ
นางงามกลางปีกอ่า
เริ่มเริ่มหนึ่งสอง
ยังไม่มี
เอาไม่
ปิดหน้าหนึ่ง
เอา
เอา
เปิดพิจารณาครับผม
ไหนไหนไหน
เย็นใจเย็น
เอา อ่านางงามค่อยๆหันครับนางงามค่อยๆหันเออ
เม็ดเดียวสี่หกสี่เจ็ด
นางงามครับ ครับสี่ศูนย์ห้าครับเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วนะคะ เม็ดเดียวอาจารย์แซมนะคะทุกท่าน สี่หกสี่เจ็ดนะคะเน้นเน้นเม็ดเดียว
แม่มีมุกครับเปิดว่างเปล่าเลย
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวนะครับ เขาเรียกว่าอาจารย์ให้ตัวกันนะครับ
ค่ะ
ที่เราคุยและปรึกษากันนะครับก็ตัวกัน มีมีมีเอออนานๆค้างก่อนแป๊บนึงถ่ายรูปเอาลงนิดนึงเอาลงนิดนึงอ่าโอเค โอเคได้เรียนยังครับผมสามสองหนึ่งโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
แชะ
อ่า
หก
แชะแชะแชะ
แป๊บนึง
สี่เจ็ด
แชะ
อ่าโอเคปึ๊บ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 อ่า
แคปหน้าจอไว้นะคะทุกท่าน เม็ดเดียวสี่หกสี่เจ็ด
อ่า
เน้นสี่เจ็ดล่างนะคะ
อ่า
ฟังจากอาจารย์ว่า
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามและพูดคุยต่อกับอาจารย์ต่อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เออโอเคครับดีแล้ว
มามาให้อาจารย์
ถือว่าอ่า
วงกลมนะคะ ดูด้วยนะคะ วงกลมที่สี่ศูนย์ห้า
เรียบร้อยครับผมสี่ศูนย์ห้าครับตัวกันโอเคปิดไว้แล้วอ่ะ
แล้วก็ ศูนย์ห้า
โอเค
แต่ก็
ฮะอ่ะอาจารย์ป้อมฟันธงให้หน่อยเออเออ เออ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 
อะไรนะ
เออ
เอาสี่
เออ
ศูนย์
เออ
ห้า
โอ้ในมือก็มีด้วยโอ้ โอ้ไหน
อ่ะ
สี่
เออ
สี่
หก
หกหก เอ้ย ธรรมดาที่ไหน สี่หกล่าง
เออ
ฟันธงไหมฟันขาดไหม
เอาดูดีๆดูดีๆดูดี
ดูดีดี สี่ สวัสดีครับ ศูนย์ โอ้อะไรน่ะเจ็ดสี่โอ้สี่สี่
สี่หก เออ เรียบร้อยครับผม เออ
หก
อ่า ชัดแล้วนะครับผม
เจ็ดไปไหนสี่เจ็ดไปไหน
ๆสี่
สี่เจ็ดไม่ให้ หันข้างหันข้าง
กุมารงอนครับต่อไปกุมารงอน
หันข้าง กล้อง
สี่
เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดนะคะ สี่หกสี่เจ็ดเนาะ
เออ
ล่าง
โอเค อ่า
สามตัว
อ่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับขอบคุณ
อาจารย์แซมอาจารย์แซมบอกว่าไม่ยอมใครนอกจากยอมอาจารย์ป้อม
อ่ากลับด้วย
เรื่องด้านตัวเลขนี่ไม่เคยยอมใครนะแต่ยอมอาจารย์ป้อมอย่างเดียว
อ่าแล้วก็บนล่างด้วย
ว่า อาจารย์ป้อมมาปุ๊บเปิดเรื่องนะครับอ่านะครับ
กระดาษโชว์กระดาษโชว์กระดาษโชว์กระดาษ
อ่ะ
อ่ะ
อาจารย์แซมมาแล้วนะคะทุกคน
ไอ ที่อื่นอาจารย์ไม่กลัวนะ มีอาจารย์คนเดียวที่จะล้มอาจารย์ได้ ก็คืออาจารย์ป้อม
อะไรนะอาจารย์ฟังไม่ชัดฟังไม่ชัดเมื่อกี้
อาจารย์มีอาจารย์คนเดียวที่จะฆ่าอาจารย์ได้
ว้าว
คืออาจารย์ป้อม
โอ้ โอ้อาจารย์ป้อมหัวเราะเลย
อาจารย์ป้อม ที่จะ
อ่ะก็ วันนี้เป็นโอกาสดีเนาะเวลาดีที่วันนี้ได้มาพบปะกับลูกศิษย์ลูกหาหลายคน เสียงอ่าได้ยินชัดเจนไหม
ชัดเจนครับอาจารย์
ก็วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ อ่าวันที่สิบสี่เดือนตุลาคม ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสงามที่ อาจารย์ได้มาพบปะกับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้ปล่อยแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์ ก็อาจารย์ก็ได้ฝันดีมาก ฝันดีตั้งแต่ ก่อนที่จะมาปล่อยหวย แล้วก็ฝันว่ามีคนได้นำทองมามอบให้อาจารย์ อ่าเป็น พระเลี่ยมทอง เขาบอกว่าอาจารย์อยากได้เท่าไหร่เอาไปเขาว่าอย่างนี้เขาให้อาจารย์ อาจารย์ก็ได้หยิบเอาเต็มกำมือว่าเป็นพระเลี่ยมทอง ก็เลยมอบให้อาจารย์อาจารย์ก็เลย นั่งนิมิตกรรมฐาน ก่อนที่ลูกศิษย์ลูกหาจะมาหาอาจารย์ ปรากฏว่าเลข ที่ยังเหมือนเดิม ที่อาจารย์มั่นใจ ก็คือสี่หก สี่เจ็ด แล้วก็ข้างบนที่อาจารย์เห็นมันมีเลขศูนย์ก็คือ สี่ศูนย์ห้า ก็คือสี่ศูนย์ห้า อันนี้เป็นเพียงแนวทางให้ลูกศิษย์ลูกหาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นอาจารย์ไม่สนับสนุนการพนันหวยใต้ดิน ให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นถือว่าเป็นแนวทางอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแนวทางจากอาจารย์เพราะว่าเราก็ได้เข้ามาสามงวดติดอันนี้เป็นงวดที่สี่ อ่าดูให้เป็นศิลปะดูให้เป็นอ่าไม่ต้องไปเครียดดูบางคนดูแล้วไม่ต้องไปเครียดเนาะดูให้เป็นศิลปะเพราะว่าเลขที่อาจารย์กรรมฐานนั้นเมื่อคืนมองเห็นเลขบนก็คือสี่ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสำหรับงวดนี้ใครที่ชอบเลขศูนย์ มีใครชอบเลขศูนย์ไหมบนถ้ามีใครชอบเลขศูนย์ก็ อ่า ก็นำไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยแล้วก็เลขของอาจารย์ไม่มีเปลี่ยนแปลง ก็คือสี่หกกับสี่เจ็ดแล้วก็มั่นใจว่าจะมาล่าง อืม แต่ก็ไม่รู้นะ ก็เป็นแค่เพียงแนวทาง แต่ว่าเลขบนอาจารย์ก็ให้ สี่ศูนย์ห้า หรือว่า ทุกอย่างไม่มีไม่มีแน่นอน หรือถ้าเราจะซื้อเราก็ซื้อทั้งล่างทั้งบนไว้ เราก็ซื้อกลับด้วย เพราะว่าเลขอาจารย์ก็ให้ไม่เยอะวันนี้ให้แค่หนึ่งสอง สามหาง
โอ้ แตกเลย
มีศูนย์ห้าแล้วก็ สี่หกแล้วก็สี่เจ็ดถือว่าหวยงวดนี้อาจารย์ก็ให้ไม่เยอะ อาจารย์ก็ให้แค่ศูนย์ห้าแล้วก็สี่หกแล้วก็สี่เจ็ดถือว่าเป็นนิมิตหมายของสวรรค์อันดีงาม ที่อาจารย์ได้มาเผยแพร่ให้ลูกศิษย์ส่วนแล้วว่าลูกศิษย์นั้น จะได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับลูกศิษย์บุญวาสนาแต่ละคน เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วมีเหตุปัจจัย เมื่อ ของของใครของของมัน เมื่อถึงเวลาอันสมควร เมื่อเราได้ทำไว้แล้วของทุกอย่างที่เราทำไว้อธิษฐานแล้วมันจะมาปรากฏแน่นอน แต่ถ้าใครนั้นไม่ได้ทำไว้ต่อให้อธิษฐานแทบตายมันก็จะไม่ได้บางคนได้หวยสามตัวไม่ซื้อก็มี อาจารย์ก็บอกว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเป็นของของเราที่เราได้ทำมาบางคนได้เยอะแสดงว่าคนนั้นก็ทำของเขาได้ทำมา ของทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วได้ทำมาทั้งสิ้น อ่าใช่ไหมถ้าคนเราไม่ได้ทำทานไว้ไม่ได้สร้างไว้เมื่อเราอธิษฐานนั้นของสิ่งนั้นก็จะไม่มาแน่นอน ถ้าคนใดคนนั้นได้ทำไว้แล้วเมื่อเราอธิษฐานไว้ของสิ่งนั้นก็จะมา อาจารย์ถึงบอกว่าแล้วแต่บุญใครบุญมัน เลขรัฐบาลไทยงวดนี้สี่ศูนย์ห้าแล้วก็สองตัวได้แก่สี่หกสี่เจ็ดเม็ดเดียวสี่หกสี่เจ็ด อ่ะ
ชัดเจนชัดเจน
อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลง ให้แค่นี้
โค้งสุดท้ายอาจารย์แซมนะคะ
ให้แค่แนวทางโค้งสุดท้ายไม่มีเปลี่ยนแปลง ใครที่เห็นแล้วก็ไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินแล้วก็ให้ระวังเรื่องของเพจปลอมที่ชักชวนเข้าไปเล่นการพนันในกลุ่มไลน์ หากเจอที่ไหนให้ตักเตือนแล้วก็ให้บอกกันด้วยว่าเป็นเพจปลอมอาจารย์ไม่มีให้เข้ากลุ่มไลน์ จะออกเฉพาะ YouTube อย่างเดียวถ้าใครไปเจอใน Facebook หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่ให้จำไว้เลยว่านั่นคือเพจปลอม ใครที่ติดลิงก์ว่าให้เข้ากลุ่มไลน์นั่นคือเพจปลอมให้เตือนอ่าลูก